สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม โปรอินเดียนคันที่นะครับ โปรอินเดียนคันที่ หรือสามารถนะครับ เรียกได้ทั้งสองชื่อนะครับ อพอดี วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำครับ พี่น้องสายรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ใครหาราคาย่อมเยาอยู่ ราคาเบาๆนะครับ นี่ครับ คันนี้เลย นะ ราคาเปิดไว้ที่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท รถอยู่ที่อู่คาวบอยนะครับ อู่คาวบอย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ นะครับ เป็นรถ อิซูสุ JCM นะครับ อิซูสุ JCM วางเครื่องด้วยขุมกำลังมากับขุมกำลัง เครื่องร็อกเกียร์ร็อกนะครับ หก บี จี หนึ่ง ร็อก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกียร์ล็อกเสื้อลาย นะครับ แล้วก็มากับเฟืองท้ายใหญ่ๆ ของนิสสันเฟืองท้ายนิสสันนะครับ เนี่ยครับดูครับพี่น้อง ระบบดัมยังดีนะครับกระบะสวยด้วย นะครับ ระบบดัมยังดีเนี่ยดูนะดูดูดู ระบบดัมยังขึ้นดี ปกตินะครับ อันนี้ผมขยับหน้านิดนึงเพราะว่ามันติดสายไฟนะฮะ มันจะมีสายไฟโยงไปถึง ไปที่ อู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเลยต้องหลบหน่อย ครับนี่ครับ ระบบดัมยังดีนะครับทีนี้คือรายละเอียดเนี่ยผมแจ้งนิดนึงนะครับว่าเครื่อง เครื่องหลวมนะ นะครับรถเครื่องหลวมทีนี้อา อาการของรถก็คือ อ่ามีน้ำมันออกสายวัดนะครับ แหวนน่าจะตายแล้วครับแหวนไม่รีดน้ำมันนะ ครับ นี่ระบบดำยังดีนะ ใครหาอยู่ครับราคาเบาๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อิซูสุ JCM ไม่มีทะเบียนนะครับพี่น้อง ไม่มีทะเบียนนะครับราคานี้ไม่มีทะเบียนนะ ครับ มีแต่มีสัญญาซื้อขายให้ครับ มีสัญญาซื้อขายรับรองให้ว่าซื้อประจักษ์ผมนี่แหละ นะครับ นี่ระบบทำยังขึ้นดีปกติ แค่ไม่ต้องได้เร่งเครื่องนะครับผม ครับ แค่ไม่ต้องได้เร่งเครื่องเลย นี่ ระบบดัมยังดีนะครับ ใครหาอยู่นะครับโทรหาผมได้เลยเบอร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปด เครื่อง เครื่องสตาร์ทแล้วนะ เครื่องยังสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายตรงนี้ก็ เครื่องไม่มีไอแล้วแหละ โช้คกล่องยังดีครับ น่าจะเช็คแล้วแหละ โช้ค นะครับ เครื่องปั๊มลมด้วยนะครับ เครื่องปั๊มลมนะ เครื่องปั๊มลมด้วย ไปตามสภาพนะครับนะเอาไปเก็บงานเอาหน่อย นะครับ นี่ ทรงยังสวยอยู่เลยครับ ทรงยังสวยบึกบึน นะครับนี่เครื่องล็อก เครื่องล็อกเครื่องปั๊มลมด้วยครับเนี่ยเนี่ยเห็นปั๊มลมไหม นี่ดูหุ่นสิกระบะสวยเลยครับ กระบะสวยเลย นะครับแผงคงแผงข้างแผงข้างไม่บี้ไม่งอนะครับนี่ กระบะสวยมันต้องอย่างนี้ครับ นะครับกระบะสวยต้องอย่างนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคัสซียังสวยนะครับ สวยทั้งเส้นนะ ก็จะมีแผลฝั่งซ้ายแผลเดียว นี่ภายใน นะครับเขาตีเบาะนอนมาแล้วครับผม ไปอยู่กลางทุ่งกลางท่านอนได้เลยนี่ สวยครับทรงสวย นะครับ คัสซียังสวยนะครับผมอ้าว โทรมานะครับสวัสดีครับ